เปิ้ลค่ะ ประถมศึกษาปีที่หนึ่งทับหกโรงเรียนอนุบาลกำแพงเพชรค่ะ ขอให้ท่านคณะกรรมการทุกท่านช่วยพิจารณาหนูด้วยนะคะ
อนุบาล
ของหนูด้วยนะคะ ขอบ
หมุนสองรอบด้วยปั๊บนั่นแหละ ไปเข้าที่
ตำแหน่ง
ดูดูจากเมื่อกี้แล้วเนี่ยน้องแอปมีแววเป็นนักร้องแต่เด็กเลย พูดชัดถ้อยชัดคำมาก
หมายเล ข
ขอให้ให้คณะกรรมการพิจารณา
อันอันอันนี้ไม่สมประกอบแล้วน้อง ไม่ใช่
เด็กหญิงมณีพรอินทรสูตรโอ
ชื่อเก่าแอมค่ะชื่อมณีพ้ร
เสียงกรี๊ดจากกองเชียร์นะคะ
อ่า
โอ้โห
อยากจะบอกกับท่านผู้มีเกียรตินะครับอาจารย์ท่านละเอียดนะครับ เราบอกนะตั้งแต่การเดิน
ค่ะ เรามีเกณฑ์กันให้นะคะ
บุคลิกภาพ
เรามีเกณฑ์กันให้
ครับแล้วก็การแสดงความสามารถนั้นน่าจะเท่ากันเกือบทั้งหมดนะครับ
สังเกตมือซ้ายถือสบาย
แต่ว่าต่างกันตรงที่การ ความสามารถมากกว่าตรงที่ยังไม่สามารถนะครับปล่อย
น้องน้องแอปกำลังจะบิน
ยังถือไว้อยู่
กำลังจะบินใช่ไหมครับ
คนที่ หนึ่งสองครับ
เออ
อ่า
เออ
แค่ถือถือมาหลายวินาทีเพื่อรอจังหวะนี้แหละฮะ
ไปเลยครับ
น่าจะไม่หันไปพร้อมหลังนะคะจะต้องเหลือเป็นชิ้นส่วนสุดท้าย
เป็นตำแหน่งรองลำดับที่หนึ่ง แต่ถ้าเธอหมุนสักสองรอบไม่ได้อาจจะเป็นที่หนึ่งเนาะ
ติ่งรอบ
ทำไมวันนั้นไม่หมุน
และลำดับต่อไปนะคะ
น่ารักเลย อืมนะเยอะเลย
ชื่อเล่นว่าน้องแอปเปิลค่ะ
น้องแอปเปิลนะครับ
ค่ะ
ถ้าออกมาเหมือนสาลี่นี่ก็ไม่ใช่นะครับ
ไม่ใช่นะคะ
เด็กหญิงมณีพรอินทรสูตรนะครับ ตอนนี้พร้อมอยู่แล้วนะครับที่จะมา เต้นนะฮะโชว์ให้เราดูนะครับ
เต้นนะคะ
เม็ดเล่กันเลยนะครับ
ค่ะ
และถ้าทุกๆท่านพร้อมแล้วนะครับขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ
อันนี้อยู่ค่าย แอล บี ค่ะ แฟนคลับมีแฟนคลับในใจในใจ
นี่
สมัยนี้ยังไม่มีป้ายไฟ
เสื้อส้มด้วยเสื้อส้มด้วย
อืม มายังมายัง
สวัสดีค่ะ
พัดด้วย
ชื่อน้องแอปเปิลค่ะ Hello my name is Apple อยู่โรงเรียนอนุบาลกำแพงเพชรเจ้า อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สองเด้อค่ะ ไปไหนไปไหนไปเต้นไปเต้นเชิญชมได้แล้วค่ะ
น้องมีความสามารถในการรวมภาษาเข้าด้วยกันได้ดีมาก
ก็ขอบคุณน้าต้อยค่ะน้าต้อยเป็นผู้ฝึกสอนค่ะ อ่า โอ้โหขาสวยแต่เด็ก โอ้โหกัน
จังหวะที่ ตรงกันมาก
สืบสานศิลปวัฒนธรรมไทย
เนี่ยสินะที่เขาเรียกว่าเมดเล่จริงๆ
ยังไม่จบ
เจ้าบินอ่อนลา
ยัง
ฟ้า
ขาสังเกตขาค่ะ
จะอยู่คงมินไหนเลยมาสิ้นแค่เพียงตรงแดน ที่กัน อะไร จึงไม่ไป เมืองแดน เป็นแฟนเห็นแดน เป็นบ้านก็เป็นบ้านงาม
ติดหัวติดหัว เออเออเกือบไม่ทันเลย เออกระติ๊บค่ะเอามาแล้วมาแล้ว
ไขมันลูกขึ้นมาโชว์เลยครับ
ถ้าเมื่อกี้ไงคะมาจากเพลงนี้แหละค่ะ
โอ้มีเลเก้ด้วย
โอ้ผมก็จะไม่มีให้สาย น่าเอ็นดูจริงๆน้องแอปเปิ้ล
มาสิมาสิมาช่วยซื้อมาสิมาสิมาช่วยซื้อมาสิมาสิมาช่วยซื้อ ช่วยซื้อหน่อย เจนิกน้องพี่เคอาเรื่องของปลาร้าน้องขอดูหน่อย
พี่ปามี่
เมดเล่
เพลงเขาดังสมัยแอปตัวเท่านี้ค่ะ
ไม่รู้ว่าเป็นอะไรคลิกคลายแล้วมันเปลี่ยนไปมองไปทางไหนสวยงามกว่าเคยทุกครั้งทำนองก็ดูแปลกไปหัวเราะได้จนสุดทางโลกจึงสดใส ทั้งวัน ฉันแค่ผู้คน
สังเกตขาอีกแล้วค่ะ
ไม่รู้ว่าใครต่อใครจะซ้ายจะขวา
ตัวขาจริงๆเลย
กันทั้งนั้นรู้ไหมว่ามันถูกใจ รู้ไหมที่เธอบอกกันฉันเริ่มมี ความ อยากจะร้องดังดังพูดให้ใครต่อใครได้รู้ทั่วกัน อยากจะร้องดังดังพูดให้ใครได้ฟังว่าเธอรักฉัน อยากจะร้องดังดังคำที่เธอบอกกันว่ารักมากมายฉันจะร้องจะร้อง
ปรบมือหนะครับ
ให้ปามี่น้อยหน่อยค่ะ
ปามี่เลยนะฮะ
โอ้ยจะอบอุ่น
ตอนนี้เรียนอยู่ที่โรงเรียนอะไรครับ
อนุบาลกำแพงเพชรค่ะ
เสียงดังฟังชัดมันต้องอย่างนี้ มีแฟนหรือยังครับ
ยังค่ะ
อ่า โตขึ้นอยากเป็นอะไรคะ
ด็อกเตอร์ค่ะ
อ่า
ค่ะ ดูออเล่เลยค่ะ ดรสลัมเลยนะคะ
แค่รู้ว่าหมอพรทิพย์จะไม่รอดแล้วนะครับเลยไปข้างหลังอ๋อไม่ใช่นะครับอยากเป็นด็อกเตอร์เลย
ไม่ใช่ค่ะ ด็อกเตอร์เลยโอ้โห
นี่ไม่ธรรมดานะครับ
ไม่ธรรมดาจริงๆเลยนะคะ
เรียนหนังสืออยู่ชั้นอะไรแล้วครับ
ชั้นประถมศึกษาปีที่สองค่ะ
ในห้องมีเพื่อนทั้งหมดกี่คน
สามสิบสี่คนค่ะ
หนูสอบได้เป็นอันดับที่
เจ็ดค่ะ
อ่าเลขตัวเดียวปรบมือหน่อยคร
อ่าเลขเจ็ดเลขเจ็ด
ปรบมือหัน่อยค่ะ
บ
เคย
แอป
เลข
ได้ยิน
เปิล
ตัวเดียวนะนี่ยัง
เขาเหรอ
ค่ะ
ถือว่าใช้ได้นะฮะแหมเยี่ยมยอดมากเลยอ่ะพี่จะให้หนูพูดขอคะแนนจากท่านคณะกรรมการแล้วก็พูดขอบคุณนะฮะแรงเชียร์จากพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดกำแพงเพชรสักนิดหนึ่งพร้อมหรือยังคะ
ค่ะ
พร้อมแล้วเชิญครับ
ขอขอบคุณห้างสรรพสินค้า แอล จี และขอขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจของหนูนะคะแล้วขอให้ท่านคณะกรรมการพิจารณาตัวหนูดีๆนะคะ
ให้กำลังใจของหนู
แล้วให้คะแนนหนูเยอะๆด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
หนู
ขอบคุณครับปรบมือหน่อยครับเชิญ
สำเนียงกำแพงเพชรอย่างชัดเจน อะไรคะ
เออ
อืม
เป็นเซอร์ไพรส์จริงๆนะก่อนที่จะเป็นแอปเปิลเดอะ
ค่ะ